กดที่ลิงก์สมัครเข้ามาครับ กดที่ลูกค้าใหม่ครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ ใส่ชื่อสกุลภาษาอังกฤษใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่ศูนย์นะครับ อีเมลอันนี้ใส่ไปเลยนะครับ แล้วส่วนคำว่ารหัสอีเมลเนี่ยพอเรากดส่งปุ๊บเดี๋ยวมันจะส่งรหัสอีเมลมาให้เราใส่ตรงนี้ เราแค่ใส่อีเมลไปก่อน แต่ว่ายังไม่ต้องกดส่งนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ แล้วเราใส่รหัสผ่านไปเลยทั้งสองอันนะครับ รหัสผ่านที่จะเข้าหน้าเว็บไซต์นี้นะครับ ใส่เสร็จปุ๊บ ให้มาดูตรงนี้ครับ รหัสอ้างอิงจำเป็นต้องให้ขึ้นแบบนี้นะครับ ต้องมีรหัสอ้างอิงนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกถูกไปนะครับ แล้วก็กดส่งอีเมล แล้วก็ไปเอารหัสอีเมลมาใส่ตรงนี้ แล้วก็กดเปิดบัญชี แค่นี้ เดี๋ยวผมใส่ข้อมูลก่อนนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ เราก็มากดส่งอีเมล กดส่ง กดปุ่มเพื่อยืนยันกดเลื่อนไปให้ตรงนะครับ กดตกลง แล้วเดี๋ยวจะมี Gmail เด้งมา มาแล้ว เราเข้าไปดู นี่ครับ คัดลอก เอามาวางตรงนี้ หลังจากที่เราได้รหัสมาแล้วนะครับ เราก็กดเปิดบัญชีเลยครับ เมื่อกดเปิดบัญชีเสร็จปุ๊บจะมาหน้านี้นะครับ เราก็เลือกเพศนะครับ เลือกวันเกิด เมืองอันนี้เป็นจังหวัดนะครับ ที่ทำงานนะครับ อาชีพอิสระ แล้วก็เงินทุนนะครับ ก็การออมและการลงทุนนะครับ มาเลือกตรงนี้ครับ ก็ยืนยันไปเลยครับ 20,000 แล้วก็ติ๊กถูกต้อง ก็กดถัดไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ตรงนี้มันจะขึ้นแบบนี้มาหมดเลยนะ กดถัดไปครับ ประเภทบัญชีนะครับ เปิดเป็น MP5 นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่รายชื่อ แล้วก็ใส่ชื่อเราครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ เลเวลเลตตรงนี้เป็นแบบลอยตัวนะครับ แล้วก็เลือก1 ต่อ 2,000 ครับ รหัสผ่านหลักตรงนี้นะครับ คือรหัสผ่านที่เราจะตั้งเพื่อจะเข้า MP5 เอาไว้ออกออเดอร์นะครับ รหัส Investor เอาไว้สำหรับเราต้องการที่จะส่งรหัสนี้ไปให้เพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆก็จะดูได้อย่างเดียวนะครับสองตัวนี้ต้องไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดนี่ ยอมรับนะครับ แล้วกดยืนยัน กด Yes ดำเนินการต่อ กดยอมรับดำเนินการต่อ อันนี้เขาจะให้เรายืนยันตัวตนแล้วนะครับ เราก็เลือกเป็นบัตรประชาชน กดดำเนินการต่อ แล้วเขาก็จะให้เราสแกน แล้วก็ทำตาม ต่อจากนี้ก็ทำตามเข้าไปให้จบเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วบัตรประชาชนนะครับ ตรงเข้าถึงกล้องอนุญาตนะครับ กดอนุญาต แค่นี้เอง แล้วเราก็สแกนเข้าไปก็รอเขาอนุมัติเสร็จแล้วครับ
วิธีการเติมเงินนะครับ ให้มากดที่ฝากเงิน กดที่การฝากนะครับเลือกเงินบาท ช่องทางเป็นตัวล่างครับ QR ช่องทางตัวนี้เป็น 9 ครับ มาเลือกเราเป็นพอร์ต standard แล้วก็ใส่พอร์ต standard นะครับ เป็นเซนก็ใส่เซน แล้วก็มาเลือกตรงนี้ใส่เท่าไหร่นะครับ สมมติ300ก็ 9,000 กว่าบาทนะครับ แล้วกดยืนยัน กดยืนยัน รอแป๊บนึง แคปหน้าจอไปแล้วก็ไปสแกนเสร็จแล้วครับ รอเงินเข้า